งานดีขึ้นกว่า standard ไหมถูกไหมครับ เมื่อกี้เนี่ยทวนนิดนึงนะครับ เราใช้โปรแกรมตัว FXGen นะครับ สร้างตามโมเดลที่เรา คิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวพอจบตัวนี้เสร็จ เดี๋ยวผมจะมาทำตัวป้องกัน break high break low แล้วก็ทำ trade up นะครับ หรือทำ trailing นะเราจะได้เป็นอีก 4-5 โมเดลเลยสำหรับ EA ตัวนี้ แต่รอบนี้เอาแค่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ นี่ก็ advance พอสมควรเล่นมาสักชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ ชึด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 ผมจะลองให้ดูก่อนตัวหนึ่งนะ เพราะว่าวันนี้ก็ดึกดึกเกินเวลาแล้วนะครับ ผมเลือก Optimize ที่ 4 ชั่วโมง ใช้ตัว EUR USD นะครับ EA ตัวนี้ระยะเวลาสมมุติเลือกเอาไปสัก 2 ปีแล้วกัน ปีนี้ปี 15 ใช่ไหม ก็ 2 ปีกว่าๆแล้ว เริ่มจากมกรา13 นะครับ ทีนี้เวลาที่เขา Optimize เนี่ย อย่างที่ผมบอก เราต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ ค่ามันนะครับตัวไหนโทษทีตัวนี้ EUR USD นะครับ เราใช้ 4 ชั่วโมงแล้วก็กดมาเสียปกติเนี่ยนะครับค่าการแกว่งมันอยู่ประมาณสัก 500ก็70กว่า pip เนี่ยนะครับ ถ้านับเป็น volatility ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะมันค่อนข้างเยอะ แต่สรุปว่าเฉลี่ยแล้ววันๆมันแกว่งอยู่ประมาณ 500ถึง700 นะครับ ถ้ามา pip ก็ประมาณ 50ถึง70 pip เพราะฉะนั้นผมก็จะมากดที่เนี่ยครับตัว expert property ขึ้นมาก่อนมาแล้วนะ มันก็จะถามว่าทุนเนี่ยเราจะใช้เท่าไหร่ สมมติผมเอาทุนที่ 500 นะครับ 500 USD นะครับ สนใจอะไรเป็นพิเศษ ผมสนใจตัว balance แล้วกันทุนต้องอยู่ Input มาดูทีนี้เนี่ยครับ การที่จะ Optimize เนี่ยก็คือการที่เรากำลังจะบอกตัวโปรแกรมว่า ให้มันเอาค่านะครับ ที่เรากำลังกำหนด เริ่มต้นตั้งแต่ 0.01 เพิ่มขึ้นที่เท่าไหร่จนไปถึงเท่าไหร่ อย่างตัวเนี้ย 0.01 ผมว่าซื้อมากสุดผมซื้อแค่ 0.02 แล้วกัน นะครับ เงิน 500 ใช่ไหมก็ 0.05 เพิ่มขึ้นทีละ 0.01 นะครับ นี่ก็เหมือนกัน 0.01 จนไปถึง 0.05 นะครับ RR RR เริ่มตั้งแต่ 1.5 เพิ่มขึ้นทีละ 0.1 ไปจนถึง 3 เท่าแล้วกัน ไม่รู้จะไม่ถึงหรอกนะครับ เมื่อกี้เราดูแล้ว มันถึงประมาณสัก 70-80 pip เราก็บอกว่านั้นเพิ่มทีละ 5 ดูก่อนนะครับ เพิ่มทีละ 5 5 5 นะครับ มันก็จะสมมติว่าถ้าเอา 20 ไปทำตั้ง stop loss เป็นเท่าไหร่ มันก็จะคำนวณผลออกมา ถ้าเอา 25 ไปใส่ละเอา 30 ไปใส่จนกระทั่งไปถึง 45 นะครับ แต่นี่เมื่อผมรู้อยู่แล้วมันแกว่งประมาณนี้นะครับ 50 ถึง 75 ผมก็เผื่อเลย บอกว่าไม่อยากให้ผมกิน stop ผมไวๆมันก็ใส่ไปสัก 85 ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว stop loss เนี่ยผมก็ใส่ไปอีก 85 นะ เวลา take profit ล่ะ take profit เป็นรอบๆ ผมเอาสัก 85 เหมือนกันก็ได้ นะครับเอาเท่าๆกันหน่อย100 ก็ได้ นี่100มันจะไกลไปไหม เอา85 นี่แหละ 85 หมดเลย เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ เพราะเนี่ยคือค่าที่มันตรงนี้ที่มันแตกต่างกันนี่แหละที่ทำให้แต่ละคนมีค่าที่ไปใช้เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ล่ะเหมือนกันทุกอันเลยก็ใส่ไปก่อน 5 5 อุ้ย ครับ sell 5แล้วก็ทั้งหมดคือ 85นี่แค่ทดลองให้ดูนะครับ เสร็จแล้ว MACD line MACD line เราบอกเราเริ่มสมมติว่า4ชั่วโมงเราเทรดเราไวๆนะให้มันหาตั้งแต่5นะครับ ภาพนี้ก็12หาไปถึงสัก10 20แล้วกัน21นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สักตั้งแต่12นะครับไปถึงสัก55เลยก็ได้ นะ ตัวนี้ ถอยลงมานิดนึงก็คือจาก5เป็น4ก็ได้นะครับถึง14 price level เราคุยกันมาแล้วนะครับมีค่าตั้งแต่0ถึง6นะครับเราก็บอกว่าเพิ่มไปทีละ1นะครับถึงเท่าไหร่ถึง6นะครับ มันจะมีข้างหลังอีกนะครับ balance เนี่ยมันจะคุยเท่าไหร่ profit maximum เท่าไหร่นะครับอันนี้ผม ยังไม่ต้องล็อกอะไรเปิดให้ดูก่อน นะ ก็พอเสร็จแล้วทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เช็คตรงนี้นะครับแล้วก็กด start โปรแกรมก็เริ่มทำการเนี่ยครับ optimize ละเห็นไหม มันก็จะสุ่มไม่ใช่สุ่มเนี่ยมันก็จะเรียงลำดับการทำงานของมันนะครับเริ่มจากเอาค่าอะไรไปใส่อะไรแล้วก็คือมันก็จะวนตามสูตรที่เราออกแบบไว้นะก็รอแป๊บนึงมันก็จะจบ มันก็จะลองเอ๊ะขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูนี่คือผลของการ optimize แล้วก็ลองสำหรับสนใจ profit มันบอกว่าโอ้ เทรดทั้งหมดกี่ปีนะเมื่อกี้ที่เราเลือก3ปีไอ้2ปีกว่าๆใช่ไหมครับเทรดทั้งหมดเนี่ย140 ครั้ง profit factor 2 พวกนี้เดี๋ยวค่อยไปอธิบายกันนะ payoff ratio drawdown นะครับ 28% มี drawdown 20 ด้วยเห็นไหมครับ โอ้แต่ factor นี่เวอร์มากเลย มันใส่เท่าไหร่ มันใส่หลอด 0.05 ใส่เต็มเลย นะครับ นี่เสียง แล้วก็จะมีค่าต่างๆมันก็จะบอกว่า stop loss เท่าไหร่ take profit เท่าไหร่ มันก็จะคลุมตามที่เราออกแบบระบบว่าสมมติลองอันนี้ก่อน เวลาที่เราอยากจะรู้ว่าเอาไปใช้มันจะเป็นยังไง คลิกขวา set input parameter นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ก็ได้ นี่ นะ แล้วก็ปรับนิดนึง เวลาเราดูเราจะได้เห็นภาพมัน ก็กด start ชึบ แล้วก็จะได้เห็นภาพมัน การทำงาน EA ของเรา นะครับ แล้วก็มาดู นี่เห็นไหมครับ เป็นยังไงบ้างลองเทรด ทุนละเท่าไหร่ตอนนี้ทุนละ100ใช่ไหมเนี่ยนะพอมันจับเทรนได้ไหมครับไหลปลื้ดเลย ย่อไปต่อ โอ้โห กำไรงอกเงยตอนนี้ก็จะบอกหลอดที่ใช้เห็นไหมครับ ถ้าเราอยากปรับให้มันไวๆเสร็จพอดีเลย ก็จะออกมาเป็นกราฟเนี่ยนะ curve มันเห็นไหมครับเทรดปุ๊บขึ้นมาเรียบๆนะครับแล้วก็ขึ้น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  นี่คือตัวอย่าง นะครับนี่คือตัวอย่างนี่คือตัวอย่าง เริ่มเมื่อยละ สมมุติผมไม่เอาอ่ะผมจะเอาดอดาวที่ต่ำกว่านี้ นะครับผมจะเอาดอดาวที่ต่ำกว่านี้ผมก็บอกว่าเอาใหม่ ไปเลือกเลยเอาเฉพาะที่ดอดาวที่ maximum drawdown เนี่ย นะครับเอาแค่10มีไหม15ก็ได้ นะครับเอาแค่15มากกว่า15ไม่ต้องเอามาโชว์ นะครับผมกดโอเคผมก็กดเนี่ย optimize ใหม่ กด start อีกทีนึง มันก็ทำงานใหม่ มีไหม ไม่มี อ้าวกำ แสดงว่าดอดาวต่ำกว่า15ไม่มี20ล่ะ25ได้ไหม เอาเฉพาะ25กด start มีไว้ เห็นไหมครับเมื่อกี้ดอดาวเราประมาณสัก20-30ตัว profit มันก็สูงตามแต่พอเราลดดอดาวลงมาเนี่ยเห็นไหมตัว profit เราก็ล่นลงมาหลอดเราก็ล่นลงมาเห็นไหมครับ อย่างนี้ นะครับนี่คือตัวอย่าง ส่วนใหญ่เลือกถามว่าเลือกเท่าไหร่ ผมว่าก็สักอย่าให้มันเกิน20นะครับเผื่อ error มันอาจจะไปถึง30อย่างเงี้ย เราก็อาจจะเลือกสักเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูเอาใหม่ไม่ผมไม่ล็อกตัวนี้ผมไม่ล็อก ผมไปล็อกที่30เหมือนเดิม ปึ๊บ เอาที่30แล้วกัน ถือว่าสูงนะ30เนี่ย ค่าแปลกๆนะครับเมื่อกี้ไม่มีการคุมดอดาว พอคุมดอดาวเสร็จปุ๊บเนี่ยค่าเป็นเพี้ยนออกมาเลย เอาใหม่อีกทีนึงไม่คุมสิ มันเท่าไหร่แน่ ออกมาแล้วนะครับ 2,000 แต่ นี่ครับเวลาที่เราไม่คุมดอดาว สมมุติผมเลือกเอาเลยแล้วกันนะครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา ส่วนใหญ่21เนาะ21เนี่ยก็ถือว่าโอเคงั้นผมเอาแถวๆละแวกนี้นะครับ29 21นะครับเอาที่หลอดน้อยๆดีกว่ามีไหมหลอด 0.5 0.5 หมดเลย 0.05 ถือว่าหลอดใหญ่ uptrend เห็นไหมครับปึ๊บ downtrend มันจะมีหลอดที่มันอย่างเงี้ยฮะสมมุติว่าเรารู้อยู่แล้วว่า EUR USD เนี่ยมันเป็นเทรนขาลงถูกไหมครับเราจะเห็นว่าเวลา optimize ด้วยแต่ก่อนมันเป็นขาขึ้น มันจะมีหลอดที่ไม่เท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเลือกเนี่ยผมจะเลือกเนี่ยตัวเนี้ย วิธีการเลือกของผมนะผมจะเอาที่หลอดมันเท่ากันเพราะว่ากรณีที่มันเป็นขาลงเนี่ยแล้วมันมาใส่หลอดน้อยเห็นไหมครับ มันไม่ balance กัน จริงเราไป control มันอีกทีหนึ่งดีกว่าว่า หลอดเนี่ยให้มันเท่ากันเลยทั้งฝั่งขาขึ้นแล้วก็เทรนขาลงนะครับจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ กลับไปแก้อีก นะครับกลับไปแก้กด modify ผมจะบังคับให้หลอดมันเท่ากันเลย ก็นี่เลย copy นี่มาแทน compile เห็นไหมครับ error error เพราะเราไม่ได้เอาตัวข้างหน้าออกชึบ compile นะ กลับมา optimize ใหม่สิ เห็นไหมครับนี่คือให้เห็นตัวอย่างลักษณะว่าถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราสามารถที่จะปรับแต่งค่าพารามิเตอร์อะไรต่างๆได้นะครับไม่อยากให้แบบว่าไปซื้อ EA มาแล้วก็พยายามที่จะ run หรืออะไรต่างๆโดยที่ไม่มีความเข้าใจมันนะครับมันอันตรายมันอาจจะได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันไม่ยั่งยืนแน่ๆนะครับ มาแล้วนะครับ กลายเป็นหลอดเท่ากันละเห็นไหมครับนี่ ทุกออเดอร์ก็คือที่ 0.05 นะ ดอดาวก็ลงมาสวยด้วยสมมติเอาตัวนี้ละกันสมมติผมเอาตัวนี้ไปใช้งานผมก็คลิกขวา set input parameter นะครับแล้วก็ลอง เช็คดูภาพมันนิดนึงมันทำงานเป็นยังไงกด start นะครับ ดูมันนิดนึงแล้วก็ท้ายนี้ก็ เห็นละมาดูกราฟมันเป็นยังไงบ้าง ถ้าอยากเร่งให้มันจบไวก็เลื่อนเลย ถ้ามันไม่ให้เลื่อนด้วย ปกติมันจะให้เลื่อนนะ โอ้โห วิ่งซะ นะครับ คือ backtest เป็นแค่ข้อมูลในอดีต อย่าไปคิดว่าเอาไปทำแล้วมันจะต้องได้กำไรอย่างนี้นะครับ ให้มองเป็นเชิงกลยุทธ์ว่าเราไม่รู้หรอกสภาวะตลาดมันจะเป็นอะไรยังไงประมาณไหนนะครับ ก็ฝึกฝนกันไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเห็นภาพอ่ะพอมันจบแล้ว สมมติเราพึงพอใจกับ EA ตัวนี้เราจะเอาไปใช้ วิธีการก็คือกดตรงนี้ครับ ฟึบขึ้นมานะครับ แล้วก็กดมาที่แท็บ Input แล้วก็กด Save นะครับ วันนี้ config เก่าๆผมเยอะเลยเห็นไหม Save นะครับ เรามาตกลงร่วมกันนะครับสำหรับคนที่ติดตามเพจนี้อยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะเอา EA วางลงแชร์ไปให้ ทุกคนก็จะเอา EA ไปติดตั้งเป็น ทุกคนก็จะรู้จากวิธีการ Optimize นะครับ วิธีการติดตั้ง เราจะมาช่วยกันนะครับ อย่างตัวนี้ เราจะตั้งชื่อ config มันให้มันเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เราตั้งชื่อนำขึ้นได้ไม่ใช่ นำหน้าว่า first นะครับ LuiHoon EA V1 นะครับ เดี๋ยวพอเพิ่มมาเราก็จะเปลี่ยนเป็น V2 V3 ลงไป V1 นะครับ config นี้เราจะต้องตั้งชื่อมันเสร็จเราก็ใส่ ว่าเรา optimize time frame เท่าไหร่ แล้วก็เขียนไปว่าเป็น H4 ก็คือ 4 ชั่วโมง ถูกไหมครับ period เราใช้กี่เดือนนะเมื่อกี้ 2.5 ปีใช่ไหมเราใช้จุดไปแล้ว2-5y ก็คือ 2.5 ปี นะครับ นี่เราตั้งโค้ดร่วมกันนะ ชื่อ EA นะครับ time frame ระยะเวลาคู่เงิน EUR USD นะ ผมลืม config มัน เราต้องจำอะไรนิดๆหน่อยๆกับตรงนี้นะครับ จะได้เข้าใจตรงกัน ตัวที่เราสนใจ cancel มาก่อน มาดูค่านี้นะครับ ตัวที่เราสนใจเราจะตั้งชื่อกันว่าอย่างนี้ นะเวลาที่เราทำงาน เราจะตั้งก็คือชื่อ EA name นะครับ ตามด้วย time frame ที่ใช้ ตามด้วย range นะครับที่ optimize ตามด้วย symbol นะครับ แล้วก็ตามด้วย profit แล้วก็ตามด้วย trade นะครับ total trade นะครับ เทรดกี่ครั้ง แล้วก็ไปที่ตัว profit factor นะครับ P factor ตามด้วยก็คือไล่ตามช่องนั่นแหละนะครับ แล้วก็ pay off แล้วก็ ดอดาวเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ไปตัวสุดท้ายเลยนะครับ ดอดาวเปอร์เซ็นต์ดีๆ เพราะฉะนั้นชื่อ EA ตัวนี้เราจะเป็นอะไรบ้างนะครับ ชื่อ EA เราก็จะเป็น first EA LuiHoon V1 time frame H4 range 2.5 ปี 2 ปีครึ่ง symbol EUR USD profit เท่าไหร่ profit 2178 แล้วกัน 2178 นะครับ เราน่าจะบอก cap มันด้วยเนาะ ขอโทษนะครับ ก่อน profit เนี่ยเขียนว่า cap นะครับเราใช้ cap เท่าไหร่ เราใช้ cap 100นะครับ2127ก็คือตัว profit แล้วก็ต่อเลยเว้นวรรค100เว้นวรรค 2.9 ไม่ได้2-9 2เว้นวรรค21-78นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเท่าไหร่20นะครับเอาแค่จำนวนเต็มก็ได้ตัวสุดท้ายดอดาวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปเนี่ยใครที่จะช่วยผมเอาไป optimize นะครับเรามาช่วยกันตั้งชื่อไฟล์นะเราได้ค่าอะไรดีๆก็มาแชร์กันจะได้ช่วยกันคิดนะครับว่านี่คือ format ที่เราตั้งร่วมกันเวลาเราอ่านเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อ EA ตัวนี้คือเวอร์ชันที่1ทดสอบกับ time frame 4 ชั่วโมง optimize ที่ range 2 ปีครึ่ง คู่เงิน EUR USD นะครับมันซื้อทั้งหมด100 ครั้งนะครับ ทำไมเอา100 ครั้งไปอยู่ตรงนั้นนะเอา profit ขึ้นก่อนสิ profit มันได้ 2,000 เอ้ยไม่ใช่นี่ cap นั่นไงเห็นไหม ผมเขียนว่า C แล้วกัน นะครับ C 100 ก็คือ cap 100นะครับ profit ได้ 2,100 เหรียญเทรดทั้งหมด 100 ครั้งนะครับ profit factor pay off แล้วก็ draw down copy กลับมาเมื่อกี้ นะครับที่เราจะ save config มัน กด expert กด save นะครับนี่วางเลยนะครับก็กด save กดโอเค นะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกตัวหนึ่งผ่านไป1ตัวแล้วก็มาเลื่อนดูต่อไป GBP USD นะครับเราก็มาดูนิดนึง GBP USD ค่ามันพอใกล้ๆกันไหม GBP USD ช่องนี้สิ ใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าถ้าเอาเป็นสมมติเราลากทองมาเห็นไหมครับนี่มันขึ้นขนาดนี้เราไปตั้งแค่ 20-30 pip โดนกินเรียบนะครับ GBP USD เราก็ Optimize เลยเพราะค่ามันใกล้ๆกันแรงอะไรต่างๆแล้วก็กด Start ดูซิมีเข้าตาไหม เหมือนจะไม่มี มีแต่น้อยมาก นะครับ แล้วก็รอ ลงทุนไป100เทรดอยู่2ปีได้100นี่ไม่ work ละถึงดอดาวจะต่ำก็เหอะนะครับแต่หลอนก็น้อย เห็นไหม อย่างนี้ก็ไม่ work ไม่ work เราข้ามไป แสดงว่าหุ้นกู้เงินตัวนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับ ก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับมันทำงานของมันอยู่โอ้ เริ่มมีแต่ดอดาวค่อนข้างสูงอะดอดาวสูงมาก นะครับดอดาวสูงมากก็ไม่เอาก็ไปเปลี่ยนตัวใหม่ นี่แหละครับกว่าจะได้ EA มาแต่ละชุดนะครับ GBP ตัวนี้มันแกว่งแรงนะครับมีตัวไหนUSD JPY แล้วกัน USD JPY แกว่งประมาณไหน สูสี นะครับ ก็กด start ชึบ ขึ้นมาละ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนรู้แนวคิดนะครับ แล้วก็ Optimize เป็นปรับค่านั่นนี่เป็น วันนี้ผมอาจจะต้องขอทิ้งไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมมาต่ออีกทีนึง มันจะมีทั้งเรื่องการติดตั้ง การทำ indicator อะไรอีกพอสมควร แต่ผมคิดว่าเคสเนี้ย แต่ละคนน่าจะได้ indicator ไปลองทดสอบนะครับ แล้วก็ปรับนั่นนู่นนี่เป็น จะได้เห็นภาพ ที่ชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวโมเดลเนี้ยเดี๋ยวจะมาทำพวก trailing การเทรดซื้อเพิ่มอะไรต่างๆ ให้ดูอีกทีนึงนะครับ วันนี้ขอพักไว้แค่นี้ก่อน จบตัวนี้เดี๋ยวจะพักมันมาแล้วมาดูอีกทีนึง ทุน 100 เหรียญถือว่าดอดาว 15 เทรดเท่านี้หลอด RR ทุกอย่างดูน่าจะโอเค คลิกขวา Set Input Parameter กด Start นะครับ ดูเลย ว้าว สวยงามเนาะ นะครับ ฟืดขึ้นมา โอเค ผมชอบค่านี้ ผมก็จะเอาไปใช้ถูกไหมครับ เราก็ตกลงกันเหมือนเดิมนะครับ ช่วยกัน ตัวนี้ถึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถึงคู่ไหน ถึงตรงนี้เราก็ copy ขึ้นมา ตัวนี้เหมือนเดิมเลย USD JPY นะครับ C 100ถูกไหม C 100ได้เท่าไหร่ 1359 เอาเลขเต็มๆก็ได้นะครับ 1359 เทรดกี่ครั้ง 59 ครั้ง อุ้ยเทรดน้อยจัง 3.68 ก็เป็น 3-68 23.05 ก็เป็น 23-05 ดอดาว 15 ดอดาวมันน้อยนะครับเราได้มาแล้ว copy ไป นะครับ แล้วก็ save config expert save นะครับแล้วก็วาง กด save นะครับจบละ ทีนี้สมมุติผมจะเอา EA ไปปล่อยนะครับ ผมก็เปิดหน้าต่างขึ้นมากดกราฟขึ้นมาคลิกขวาแล้วก็กราฟนะครับ chart window แล้วก็มากดที่ 4 ชั่วโมง พอ 4 ชั่วโมงเสร็จนี่คือการติดตั้งแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเอามากี่คู่นะ EUR ด้วยใช่ไหม EUR USD ก่อน นี่เรามา 2 คู่ 4 ชั่วโมง นะครับจับให้เข้าคิวกัน เราจะติดตั้ง EA วิธีการก็จับ EA ตรงนี้ลากขึ้นมา ชึบขึ้นมาเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเรามาโหลดตรงนี้กดโหลด นะครับ เมื่อกี้ที่ผมเก็บไว้ ผมลืมบอกไป ผมเก็บไว้ที่ tester นี่ครับ นะครับ ผมเก็บไว้ที่ tester นะ ผมก็มาอ่านดูปึ๊บผมก็ต้องมาโหลดเนี่ย config ที่เราเซฟไว้เห็นไหมครับ นะ เดี๋ยวดูก่อนนะช้าๆเดิมมันเป็นเห็นไหม 1.5 20 30 เห็นไหม20 30 20 30 เราโหลด นะครับปึ๊บ tester กด EUR USD เห็นไหมครับ มันก็จะดึงค่าที่เรา optimize เนี่ยออกมานะ เราก็จะเห็นละ กดโอเคนะครับ แปะยิ้มไหมแปะยิ้มก็กดนี่ มันยิ้มยังอะ ยังไม่ยิ้มยังไม่ยิ้มแสดงว่าผมลืมเซตไอ้ตัวนี้ก็กดมาที่ F7 เนี่ย นะครับผมน่าจะลืมนี่ไง allow นะครับก็กดโอเค แต่ยิ้มยังยิ้มแหละ นะครับ จบการติดตั้ง EA ที่เราทำมาเราติดตั้งตัวที่2เราก็คลิกตรงนี้ ฟึบนะครับคลิกตรง input ต้องไปโหลด ตัวนี้ของอะไรนะครับอยู่ใน tester USD JPY นะครับเห็นไหมครับค่าต่างๆกดโอเค แปะยิ้มยัง แปะยิ้มแล้ว นะครับก็คือทำงานแล้ว ก็รอดูนะอันนี้ เป็นบัญชีจริงนี่อ้าวกรรม บัญชีจริง นะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็ติดแล้วกันเอาไปลองกันดูนะครับก็สรุปเบ็ดเสร็จสระตะวันนี้ชั่วโมงครึ่งนะครับตั้งแต่ เริ่มแนวคิดจนกระทั่งการ Optimize การปรับแต่งโค้ดนะครับ อยากให้ไปลองฝึกกันดูอย่าเพิ่งซีเรียสเอ้ยไม่ใช่ดิ อย่าเพิ่งไปเน้นที่จะเอา EA ตัวนี้ไปใช้เพื่อจะทำเงินเอาไปทดสอบก่อนเอาไปหัดปรับหัดแต่งพยายามฝึกนะครับให้รู้จักตัวเองว่าเราเป็นคนเทรดแบบไหนถนัดอะไรยังไงนะ แล้วถ้าใครจะเปลี่ยน time frame ไป Optimize Day ไป Optimize 5 นาที 15 นาทีได้ผลยังไงก็เอามาโพสต์แชร์กันนะครับผมเองก็จะได้นำมาเป็นการปรับปรุงแก้ไขนะครับเราจะค่อยๆเดินไปด้วยกันนะวันนี้ก็ขออนุญาตพักเท่านี้จะตีหนึ่งละนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมา อาจจะต้องทยอยตัดวิดีโอกันไปเหมือนเดิมนะครับก็หวังว่า สิ่งที่ผมทำออกไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกท่านในวงการเทรดนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ